เบิ่งหัวหน้าลาวว่าสิเอาแจ๋วๆ เอาแบบบ่ต้องมีไม้ เออ เอามีแต่ปลา ได้แล้วบ่ หม่องวางไข่ได้แล้วบ่ หม่องได้โยนไข่ใส่เข้าไป สาม สอง หนึ่ง ไป
เรียบร้อย ได้งมไม้แน่นอน
ได้บ่น้อ หว่านหม่องเดียวกันนี่ละ เอ้า มาแล้ว หัวหน้าลาวมาแล้ว เป็นจังได๋หัวหน้า ตำบ่ ตำบ่ ตำอยู่แม่นบ่ เอ้า ได้ผลเว้ยบาดนี่ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันบาดนี่ นี่ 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 ว่ามาแล้วว่าซั่น จัดมาหัวหน้า จัดมา เออ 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 โอ้ย แม่นอีหลีเว้ย โอ้ย โอ้โห ลาวบ่เป็นส่ำหนึ่งนะ จังบักสังบ่บาดนี่ นี่ สองแต้มใหญ่ครับ เออ โอ้โธ่ โธ่ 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 เข้าท่า โอ้ย ฮู้จังซี่ปล่อยลาวลงแต่ที่เหิงแล้ว
เป็นนำเสื้อ ปลามันเป็นนำเสื้อ
<laughs> เซาะกราวครับมื้อนี้ เออ วันนี้ได้ปลาเว้ย โอ้ย คักหลาย ดีของลาวเว้ย